มาเด้อเขาทำอะไรกันเนาะ
ระวัง
ขอบคุณเช่นกันค่ะเขาจะไปทำอะไร นี่นะคะ
ขันไม่หยุดไม่หย่อนก็มา เออตั้งแต่เช้าเลยนั่งจากรถ ขึ้นรถกระบะแล้วก็ขึ้นรถตู้แล้วก็เมา นี่ก็เมาเหล้า ไปลองเมารัก
ยาที่เอาใบวัด
แล้วค่อยเมารถ
ที่วัดไม่ให้นายโพธิหน่อย
มีอะไรกัน
เอาบัญชีวัดให้แน่คนนี้
ฮะ
เอาใบเดียวที่หลายจะให้หลายหลาย
เอา
เสือเสือ
อันนี้ก็มันมีแหน่อันนี้ก็มันเป็นอันนี้
โอ้ยนะ
อันเดียว
จ้า
โอ้
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
สองอันเอาไปสองอัน เอาใบเดียวก็ได้เอาเข้าเบอร์นะก็ได้คน
ใบใบที่เป็นรูปภาพมันที่จะทำถนน วัตถุประสงค์น่ะ
ถนน
เออ
อันนี้คือบัญชีวัดเนาะ ที่วัด
ทำถนนรอบวัด
เอาแท่งน้ำไปนะคะ แท่งน้ำไปเก็บน้ำเนาะ ที่ทำห้องน้ำอยู่ที่วังเยี่ยมนะคะ เอาแท่งน้ำไปเด้อ ที่เก็บน้ำนะคะ
อันนี้น่ะเป็นถนนไงรอบวัดอ่ะเราจะทำเป็นถนน
ข้างในบอกในวัดเนาะ
ในวัดในวัด รอบโบสถ์นะนะโบสถ์ มาถ่ายหน่อย
เป็นไปไหนเป็นไม่ได้บัญชีวัดเนาะก็สามารถโอนเข้าไป
ล้อม
อันนี้จะบอกเลขที่บัญชีวัด
วันนี้ที่ฝากไปกับรถเด้อ
ว่าพรุ่งนี้เราถวายเสร็จไม่เสร็จอ่ะ
ฝากไปกับรถลุง
บอกเขานะ
รถลุงเพราะว่าลุงกินในนี้
ถ้าจะทำก็ทำแล้วแต่ศรัทธา
นี้ก็ถ้าโอนเข้าไปใน
เออแล้วมีเนี่ยอะไรที่ส่งมาใหม่มันเป็นอะไร
ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้เราถวายประมาณ
มันเป็นลังอะจะเอาไปพร้อมเลยไหม
เก้าโมงสิบโมง
ไม่ใช่ ที่ล้อมนี่แหละ
พรุ่งนี้ใครจะไปร่วมก็ไป
เออ
ตัวทางเท้าเนอะ
ฮะเสือ บัญชีวัด
นะโอ้หมายเลขคือมันลอยไปแล้ว
จะวางไว้ตรงนี้
ที่มาที่พื้น
นี่ตรงนี้
อ่ะจอจอทุกคน
จอจอจอ
ดูเอาหมายเลขบัญชีวัดนะครับ เผื่อ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญก็
พรุ่งนี้เนาะ
สามารถนะครับ
ศูนย์เก้า
โอนเข้าในบัญชีวัดโดยตรงนะครับ
เสือดู
งานนี้ไม่รับฝากแล้วพี่น้องเลย
พรุ่งนี้แล้วนี่
ไม่รับฝาก
นะครับ โอนเข้าเลยถ้าใครที่ไม่สะดวกนะครับ ก็สามารถโอนเข้าไปในบัญชีวัดโดยตรงเลยนะครับพรุ่งนี้เราจะไปช่วงเวลาประมาณเก้าโมง
ท เก้าโมงวัดทกส
นี่นะคะวัดภูกำพร้านะคะ
สาขาดงหลวง
ธกสดงหลวงร่วมทำบุญกับวัดนะครับวัดภูกำพร้า
ที่ วัดภูกำพร้า
บัญชีวัดธกสสาขาดงหลวงศูนย์สอง
ศูนย์สองศูนย์ศูนย์แปดห้า
ลุงจะออกรถแล้วนะ
ศูนย์ภูกำพร้านะ เบอร์จำง่ายนะเนี่ย
หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์นะคะ
ตามนี้เลยนะครับผม
พรุ่งนี้นะคะยี่สิบเก้า
โดยจำง่าย
เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หมุนหมุนหมุน
สุดท้ายเนาะ
งานพรุ่งนี้ที่ทางของทางวัดได้เลย
โอนเข้าที่
อ่าคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ
จะเอาพวกถังน้ำถังอะไรเนี่ยไปช่วงเย็นนะ
เอาเครื่องไปทำเนาะช่วงเย็นนี้ลุงก็จะไป
ครับ
หมายเลขบัญชีก็คงจะได้แล้วเนาะ บัญชีธกสนะคะ
ถังน้ำนะไปมีถังน้ำใบใหญ่แล้วก็มีถังน้ำถังน้ำนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอ
ค่ะ มีถังน้ำแล้วก็มี
แล้วก็มี โอ้โหยืนฉี่นะ เฮ้ยอะไรล่ะนะ เยี่ยมฮะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
อ๋อมะม่วงเหรอ ของฝากนะไปวันเยี่ยม
เดี๋ยวค่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ถิ่นก็จะไปทำกับข้าวก่อนเนาะทำกับข้าวให้
พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้
ยูทูบเบอร์แล้วก็ให้คุณลุงคุณป้าเนาะ
นะครับ เราจะเดินทางไปที่วัดนะครับบ้านมะนาวไหนจี
นี่นะคะ เอฟ ซีนะคะ
นะครับพรุ่งนี้ไปเก้าโมง ประมาณโดยประมาณ เก้าโมงครับผมถ้า
สวัสดีเอฟ ซี ทุกท่านนะคะตอนนี้ลุงก็เตรียมตัวอยู่นะคะป้าก็นั่งรออยู่ใน
เร็วกว่านั้นก็จะได้ ช่วงประมาณนี้แหละ สายๆจะไม่ร้อน
รถนะคะ เอฟ ซี ป้าอยู่ในรถแล้วนะคะเพราะว่าป้า
ถึงก็ออกจาก
ก็มันร้อนมากนะคะข้างนอกมันร้อนมากป้าเลยจะลงรถแล้วนะคะ
เก้าโมงเก้าโมงครึ่ง
ตามไป
นี่
เรา
เจอ
ฮะ
จะมองหาเงินจะขึ้น
อะไรนะ
คนจะมาแล้วจาก
ฮะ
คุณลุงทานแล้ว
อ่า
เกือบมาไม่ทัน
เกือบมาไม่ทัน
ไม่ยังไงต่อ
ดีนะที่มียายสมอน
ก็นั่งได้
คอยเรียกคุณอยู่
ผมมาถึงนานแล้ว
ขอบคุณค่
เออไปบอก
ผมจอดรถอยู่โน่น
ะ เดี๋ยวลุงก็จะไปทางวัดนะคะ
ผมนั่งมองยายสมอนวิ่งไปข้างหลังเนี่ย
พรุ่งนี้ก็จะพาไป <laughs>
ยายสมอนวิ่ง
อ้าว
เร็วไล่ถึง วิ่งหาขากล้องขึ้นไว้แล้วขากล้องไม่ได้มา ขึ้นไว้แล้วขากล้องไม่ได้มา
นี่นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะคำนี้ก็ลุงก็จะประมาณ
อยู่
สองห้า
แล้วหนูออกมาจากข้างใน
พรุ่งนี้ก็จะมีการไปทำบุญนะคะ
อ๋อหมาก็เลยเล่นไปเลย
ทอดผ้าป่าเนาะที่วัดภูกำพร้านะคะ
แล้วหนูไม่ไปหรอก เหนื่อยใช่ไหมลูก
ลุงน่าจะจำ
ใครจะร่วมทำบุญก็นะคะ บัญชีธกสทาง
พรุ่งนี้ก็
เออ
วัดเนาะ
เตรียมตัวที่จะเดินทางไปวังเยี่ยม
เอฟซีที่ซื้อลุงตื่นมาแต่เช้านะ
ลุงเตรียมตัว
เอาถังน้ำนะครับ
คะเพราะว่าเขาไปหาคนทำ
เอาถังน้ำ
ถังน้ำสอง
แล้ว
สามถัง
ร้อยลิตร
ตื่นมาแล้วลูกหนูมีหนูยกบ้าน
มีสองร้อยลิตรแล้วก็ร้อยเก้าสิบเก้าลิตร
นะ
ไปวัดอยู่
อื
ต้องแวะเนาะต้องจะพาผ่าน
ม
โอ้
มี
ย
มีสองร้อยลิตรแล้วก็ร้อยเก้าสิบเก้าลิตรแล้วก็มีอีกทีก็สี่ร้อยห้าสิบเก้าลิตร
ตื่นมาแต่เช้าเลยต้องมาตื่นนอน
นะผมเดาล้วนๆเลย เอฟ ซี อย่าไปเชื่อผมนะ
ไม่ใช่เดา
อ่ะ
มั่ว
มั่วครับ
มั่วมั่วมั่วจะไปบางเยี่ยมบ่
สรุปก็คือเอาสามใบไปเอาขนาดใหญ่ใหญ่นะเอาไปหนึ่งใบแล้วก็เอาขนาดใหญ่ แล้วก็ขนาดเอาเกือบใหญ่นะฮะ
<laughs> ใหญ่ เกือบใหญ่ใหญ่อีก
เออ
ลุงต้องเป็นกำลัง
เพราะฉะนั้นก็ทั้งหมดสามใบนะ เอฟ ซี ทุกท่านเอาไปนะครับแล้วก็มีแนวแนวเนียวพี่น้องนะครับไอ้ไอ้
เอาไปวังเยี่ยมบ่
ไอ้ตัวที่ยืนฉี่นะครับ
ทำบุญวันพรุ่งนี้ครับผมทำบุญวันพรุ่งนี้นะฮะ
เอาไปวังเยี่ยมด้วยนะครับทุกท่าน
อืมไปวังเยี่ยมด้วยนะคะ
บัญชีวัดนะเอฟ ซี จดหรือแคปได้เลยนะฮะ
คนสมัครที่บ้านเยี่ยมคน
จดหรือแคปนะฮะ
จักคือกันเลย
สอง
จดหรือแคป
สองบ่
สอง
ด่วนนะฮะ
อ๋อโอเค
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ธกส <laughs>
ผู้ชาย
ดงหลวง
มีคู่หนึ่ง
ธกส
หนึ่งคู่
ดงหลวงวัดภูกำพร้า
พรุ่งนี้เรา
อืม
วัดภูกำพร้า
ก็จะเดินทางไปร่วมทำบุญนะครับ
ศูนย์สองศูนย์
ร่วม
ศูนย์
ร่วม
ทำบุญพระ
แปดห้าหนึ่ง
ทำบุญ
ป่านะเอฟ
หกเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์
ซีที่วัด ภูกระดำพร้านะฮะ ภูกำพร้านะ
ศูนย์สองศูนย์
เอฟซี อยู่ที่วัดบ้านมะนาวเนาะห่างจากนี่ประมาณกี่กิโลเนี่ย
ศูนย์แปดห้า หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์เบอร์
โอ้ก็ไปบ้านกกตูมก็ห้าโลก็ไปอีกนั่นก็ประมาณโอ้ย
บัญชี ธกส เลขจะมี สิบสองตัว
ยี่สิบโลคุณนะมั้ง
ถึงยี่สิบโลจากนี้ไปเตา
สิบสองตัว
ประมาณ
งอยเนาะ
ประมาณนั่นแหละเพราะว่า
ย้ำโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
โอ้น่าเอฟซีท่าน
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่
ธกส
ไม่ไกลไม่ไกลนะฮะ
ดงหลวง ชื่อวัดภูกำพร้าศูนย์สองศูนย์
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ก็จะเดินทาง
ศูนย์แปดห้า
นะคะเราก็จะประมาณนี้เนาะค่ำนี้ก็ค
หนึ่งหกเจ็ด
วังเยี่ยุมนะ
ณลุงคุณป้าก็เอาเครื่องทำ
หนึ่งเก้าศูนย์
ห้องน้ำเนาะเป็นห้องน้ำแบบอืม
ลุงจะไปวังเยี่ยมเย็นนี้เลย
ตอนแรกผมนึกว่าลุงจะไปพรุ่งนี้
แล้วลุงลุงจะตื่น
ลุงไปวังเยี่ยม
อืมนึกว่าจะไปพรุ่ง
นึกว่าจะเตรียม
ค่ะ
นี้เนาะ
ตอนเช้าอีกรอบหนึ่ง
นึกว่าจะเตรียมไปพรุ่งนี้
ลุงไปวังเยี่ยมนะคะเอฟ
จะไปไหนอีก
ซีลุงไปวังเยี่ยม
ฮะ
ลุงไปวัง
ไปวัง
ค่ะลุง
อ้าว
เยี่ยมลุงไป
เยี่ยม
ไปวังเยี่ยม
วังเยี่ยม
คนอยู่คนอยู่หน้าบ้านลุงไม่รู้เหรอครับ
ไม่รู้ค่ะอยู่ในบ้านค่ะ
อ้าว
ลุงจะไปวังเยี่ยมค่ะลุงไปวัง
ไม่รู้นะคะไม่รู้นะคะ
เออ
เยี่ยมนะคะ
อ้าว
ไม่ไปหา
เอฟซี
โอ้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 
หมวดฟื้นเหรอ
ป้าป้าคำใสต้องไป happy birthday ไม่ใช่บอ
เออ
เอ
โอ้ไม่ได้ไปค่ะ
อ Happy birthday
ฝากสายลมไปแล้ว
อ่านั่นนั่นนั่นอ่าแจ๋ว
เออ ลุงไปวังเยี่ยมนะคะเอฟซี
สมมุติว่าแก้มโพธิ
พรุ่งนี้เช้าตื่นมาใหม่
อ้าว
เป็นแก้มพ่อฟื้นนะ
นะคะ เพื่อจะไปทำบุญ
โอ้โห
ฝากอีกครั้งนะคะ
อ่านั่นน่ะ
มันเหมือนกันไหม
ว้ายว้ายถึงขั้นสะดุ้งเลย้นะ
<laughs> โอ ยสะดุ้งสะดุ้ง
พอฟื้น
แรงมาก
พอฟื้นไม่ใช่อ่าตกใจอยู่บนตอนนี้เฮ้ย
จะฝากไว้บอก
<laughs>
เออ
สะกิด
ตกใจแล้วสะดุ้งแล้ว
ตกใจนะคะตกใจนะคะ
อ่าทำงานอยู่ดีๆไม่ใช่อึ๊บอึ๊บอยู่เอารถรถรถมา
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วลบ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 ค่ะ
หลบรถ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 
ลบแล้วนะคะลุงก็จะไปแล้วนะคะลุงจะออกเดินทางไปวังเยี่ยมแล้วนะคะ
ก่อนนะคะหลบ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
จะพักเร็วหลายเด้อป้าคำสายจริง แทงไหน
นี่นะคะลุงป้าก็จะเตรียมตัวออกเดินทางแล้วนะคะไปวังเยี่ยมอีกรอบหนึ่งเนาะ เก็บข้าวของแล้วเนาะ
ไปเลย
เดี๋ยวก็จะไปวังเยี่ยมอีกแล้วเพราะว่ายูทูบเบอร์เราก็อยู่ทางโน้นเนาะอยู่ทางโน้นยังไม่ได้กลับมา ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณศรีพิศักดิ์รักจิตค่ะ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำสายกุกกอกนะคะ
สวัสดีเช่นกันค่ะคุณพรทิพย์มาให้กำลังใจเหมือนเดิมค่ะ
ลุงก็จะไปวังเยี่ยมเอ้าดูหน้าลุงก่อนนะคะนานนะคะแจ่มใสนะคะ
อืม จะไปวังเยี่ยมอีกแล้วอาบน้ำแล้วก็จะไปเนาะเพราะว่ามาจากวังเยี่ยมไม่ได้อาบน้ำ
นะ เพราะว่าสามวันแล้วลุงยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ ลุงต้องมาอาบน้ำอยู่ที่บ้านีนะคะ
ค่ะคุณนาร นะคะคิดบวกนะคะขอบคุณค่ะคุณประยูนทรเทียนชัยเนาะขอบคุณค่ะคุณยายแดงขอบคุณนะคะ
เนาะ
ขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วนี่นะคะลุงก็ไหว้
ขึ้นรถแล้วนะคะขึ้นรถแล้วนะคะ
องค์ปู่ ที่ด่านพระพรหมสีหน้านะคะแล้วก็จะขึ้นรถแล้วนี่นะ
อ่า
ลุงก็จะออกเดินทางไปวังเยี่ยมแล้วนะ
ออกเดินทางไป
คุณ
ทุกท่าน
วังเยี่ยมแล้วนะคะนี่
ที่รอลุงอยู่ที่บ้านปู่อ๋อ
ข้าวของก็ขึ้น รถแล้วนะคะ
อ่าลุงไปแล้ว
ฝากฝากจูบไปให้พ่อฟื้นหน่อยเด้อลุง
อ่าเดินทางปลอดภัย
ลุงลุงลุง
อืม
ฝาก ไปหาพ่อฟื้นหน่อย
อ่า
อ่า
โอ้ รับแล้วทำไมใส่กระเป๋าเลยใส่กระเป๋าเลย
ใส่กระเป๋าแล้วลุงก็จับเอาใส่กระเป๋าแล้วนะคะรับมุกทันรับมุกทัน
โอ้ยดีใจ
โอ้ยลุงนี่ก็รับมุกทันเนาะ
โอ้ ใส่กระเป๋าไปเรียบร้อยแล้วนะคะบ๊ายบาย
ฝากจูบไปให้พ่อฟื้นด้วยนะลุงรับใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้ว
นอนหนาวอีกแล้วนะคะเนาะ
รับมุกรับมุกทันเนาะโอ
ฝาก จูบไป้ให้อ๋อลุงเรานี่น่ารักรับมุกทันเลยนะคะ
ย
ใส่กระเป๋าปุ๊บปั๊บเลยนะคะ
ใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ
อย่าลืมเด้อช่วยกันไลค์หน่อยเด้อ ครับ
จ้า
อย่าลืม
พรุ่งนี้ก็ครับพรุ่งนี้ใคร ว่างก็ไปร่วมกัน
อย่าลืมเอาออกจากกระเป๋าให้พ่อฟื้นเด้อ
ไปถึงแล้วอย่าลืมนะลุง รูดซิปด้วยลุง
อ่า
อื มอย่าลืมเด้อลุงเด้อเอาไปให้พ่อฟื้นเด้อ
ไร
รูดซิปเรียบร้อยแล้วลุงบอกว่า
อย่าอย่านั่งเต็งไรจูบเลยเด้อ
ฝากจูบ
ฝากจูบ
อืม
ก็ป้าแตนก็เตือนเรื่อยๆนะคะ
เอาเอาจะหน่อยเด้อฝากจูบเนี่ยต้องดูนี่
ป้าป้า
เอา
ป้า
เอาเอา
ป้าเอาลม
โอ้ครับเข้าใส่กระเป๋าแล้ว
<laughs>
ไปแล้วนะคะ
อ่าโชคดีโชคดีค่ะเดินทางปลอดภัยโอ้ยลุง
โอ้ มีแห้งค่ะมีแห้ง
นั่นแหละโทรมาก็ไปอีกคนนะคะกำลังใจให้ลุง
นะคะ ก็ อยู่กับลูกกับหลานเขาก็มีความสุขนะคะเขาอยู่ตรงนั้นเขาบอกว่าเขาโทรมาตอนดึกๆว่าสบายใจนะคะ
อืมอ้าวไปแล
เอ อ ก็คือวังไง
้ว
อันนี้ไลฟ์สดหรือถ่ายคลิป
ไป
ถ่ายคลิป
ไลฟ์สดด้วย
ไลฟ์สด
ทั้งไลฟ์ทั้งถ่าย
ถ่ายคลิป
จะเหลือเหรอ
พูดไปแล้วสักอย่าง
ลุงก็ไม่ต้องพูด
อ้าว bye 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 เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
สุดยอดนี้นะครับพรุ่งนี้เจอกัน
เดินทาง
นะคะ
ครับ
ปลอดภัย
เดิน
เดินทาง
ค่
ทางปลอดภัยนะ
ปลอดภัยจ้า
ะ
คะรักลุงป้าแตนนะคะ
เออ
โอเค ไปแล้วนะคะ
พอฟื้นเตรียมรับ
สำหรับอืมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ
โอ้ยจะสะเงือสะแงสละมั้ง
ลุงก็ออกเดินทางแล้วเนาะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ